ผมคิดว่าเวลาเราพูดถึงเรื่องของสงครามการค้าเนี่ย คุณผู้ฟังต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าเป็น เรื่องต่อเนื่องผูกพันระยะยาวมากนะครับมันเริ่มต้นตั้งแต่ปี
อืม
สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด ใช่ไหมในสมัยของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ครับแล้วก็เลวร้ายรุนแรงมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับในสมัยของประธานาธิบดี
ค่ะ
โจไบเดนนะครับอย่างเช่นล่าสุดนะครับผมขออัปเดตนิดนึงนะครับว่ามันมีสินค้าอะไรบ้างนะครับที่ปัจจุบันนี้ถูกเอาใส่เข้าไปใน ถูกใส่เข้าไปในท่ามกลางสงครามการค้าสงครามเทคโนโลยีนะครับยี่สิบเจ็ดเอ่อยี่สิบสี่เมษายนนะครับก็คือเมื่อสักเดือนเศษๆที่แล้วนะครับเอ่อก็มีกฎหมายนะครับเขาเรียกว่า Security Supplemental Bill นะครับออกมาเป็นกฎหมายเพิ่มเติมทางด้านความมั่นคงแห่งชาตินะครับที่บอกว่าบริษัท ByteDance นะครับที่เป็นเจ้าของแพลตฟอร์ม TikTok ใช่ไหมฮะจะต้องเอ่อขายหุ้นทั้งหมดในสหรัฐภายในระยะเวลาหนึ่งปีนะครับไม่งั้นก็จะถูกห้ามใช้ในสหรัฐนะครับเหตุผลที่เขาบอกก็คือเหตุผลเนื่องจากทางรัฐบาลสหรัฐเชื่อว่ามีการนำข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ใช้บริการส่งมอบให้กับรัฐบาลจีนนะครับ
ฮะ แล้ว
ซึ่งทาง TikTok เองก็ตอบกลับมาว่าเอ้ยผมจะส่งมอบข้อมูลได้ยังไงในเมื่อณปัจจุบันนี้เนี่ยฐานข้อมูลทั้งหมดของที่เก็บเป็น TikTok นะครับเก็บไว้ในสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็
อืม
อืม
บริษัท TikTok เองแพลตฟอร์ม TikTok ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยก็แยกส่วนนะครับเป็นคนละเรื่องเลยกับโตวินนะครับของจีนที่อยู่ในจีนนะครับโตวินเนี่ย แอปพลิเคชันคอนเทนต์ต่างๆนะครับความสามารถในการใช้เนี่ยแตกต่างจาก TikTok เยอะนะครับ TikTok นี่เป็นเพียงแค่หนึ่งในสักสิบส่วนหรือสิบห้าส่วนของโตวินเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็สิ่งที่สิ่งที่เอ่อ
อืม
ByteDance ไม่ต้องการมากที่สุดก็คือถ้าต้องขายหุ้นตรงนี้นะครับในระยะเวลาหนึ่งปีแล้วขายหุ้นทั้งหมดด้วยนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนั่นก็เท่ากับความลับทางการค้า นะครับอัลกอริทึมตัวของโปรแกรมที่
อืม
อัลกอริทึมในการที่จะทำคลิปวิดีโอให้คุณได้ดูกันเนี่ยมันก็จะไม่เป็นความลับของ TikTok อีกต่อไปสิถูกต้องไหมครับ
อืมอืม
ฮะ
เพราะว่าในแพลตฟอร์มสตรีมเนี่ยมันมี ตั้งหลายเจ้าใช่ไหมแต่ทำไมเจ้าของเขาถึงดังที่สุดก็เป็นเพราะว่าอัลกอริทึมในการให้คนดูแล้วดูได้ยาวดูได้ต่อเนื่องเนี่ยมันดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็มองว่าไม่แฟร์ที่อยู่ดีๆเขามี
อืม
market share สูงขึ้นใช่ไหมไปไปมาๆเนี่ยตอนนี้คนประมาณสักสองในสามของคนสหรัฐอเมริกาใช้ TikTok อ่ะเพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้น เขา market share สูงพอเขาเอ่อเป็นเจ้าเจ้าของตลาดคุณก็เลยบังคับให้เขาต้องขายเนี่ยเขามองไม่แฟร์เพราะนั้นเขาก็เลยบอกเขาไม่ขาย
อืม อืม
แล้วเขาก็ฟ้องกลับนะครับว่าเอ่อเป็นการละเมิดเขานะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องยาวต่อไปนะครับ
อืม ค่ะ
อืมอาจารย์ครับเขาฟ้องกลับนี่เขาไปฟ้องฟ้องที่ไหนอะครับ
ต่อมานะครับ
TikTok เขาไปฟ้องที่ไหนครับอาจารย์
ฟ้องฟ้องที่ฟ้องที่ศาล Supreme Court ของสหรัฐนะครับว่า
โอ้
อืม
เป็นการเลือกปฏิบัตินะครับแล้วก็ไม่เป็นธรรมทางการค้านะ
ค่ะ
อืม
ครับอ่าวันพฤษภาคมนะครับก็เอาต่อนะครับกระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐอเมริกานะครับก็เพิกถอนใบอนุญาตส่งออกนะครับเซมิคอนดักเตอร์ ของสองบริษัทครับ ก็คือเป็นบริษัทของสหรัฐเองนั่นก็คือ Intel กับ Qualcomm นะครับ เพราะว่า Intel กับ Qualcomm เนี่ยส่งออกเซมิคอนดักเตอร์ให้กับหัวเว่ยของประเทศจีนนะครับ
อืม
สหรัฐให้เหตุผลนะครับว่าดำเนินมาตรการดังกล่าวเพื่อปกป้องผลประโยชน์ทางการค้าและความมั่นคงของประเทศนะครับ แล้วก็บอกว่าไอชิปคอมพิวเตอร์ที่ส่งให้กับบริษัทหัวเว่ยไปผลิตเป็นโดยเฉพาะเป็นแท็บเล็ตเนี่ยนะครับ เนื่องจากตอนนี้แท็บเล็ตในโลกเนี่ย market share ใหญ่ที่สุดก็คือ Apple
อือฮึ
ถูกต้องไหมครับ iPad แล้วรองลงมาก็เป็นหัวเว่ยนะครับ
ค่ะ
MatePad นะครับเขาบอกว่าไอคอมพิวเตอร์ที่เป็น iPad ไอที่เป็นแท็บเล็ตของหัวเว่ยเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการจารกรรมทางไซเบอร์ หรือว่าส่วนหนึ่งของการทำ cyber attack นะครับ ส่วนหนึ่งของการละเมิดเรื่องของ Cyber Security นะครับ
อืม
ซึ่งก็อันนี้ก็งงนะเพราะว่าเพราะว่าในความเป็นจริงคอมพิวเตอร์ยี่ห้อไหนมันก็แฮกได้ทั้งนั้นนะครับ มันอยู่ที่คนใช้ไม่ได้อยู่ที่คอมพิวเตอร์นะครับแต่ว่า
อืม
มาตรการนี้ก็เท่ากับทำให้ Intel กับ Qualcomm ซึ่งเป็นบริษัทของสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยก็สูญเสียรายได้ถูกต้องไหมครับ เพราะว่าชิปคอมพิวเตอร์จำนวนเนี่ยแทนที่เคยส่งขายให้กับหัวเว่ยได้ก็ไม่สามารถส่งขายให้กับหัวเว่ยได้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งก็ต้อง
อืม
remark ด้วยว่าก่อนหน้านี้หัวเว่ยเคยโดนไปแล้วนั่นก็คือไม่เอ่อ Google ถูกสั่งห้ามไม่ให้ขาย Google Mobile Service ให้กับหัวเว่ยถูกต้องไหมครับ
อืมค่ะ
จนในที่สุดหัวเว่ยเขาก็ต้องพัฒนาแพลตฟอร์มหงเมิ่งนะครับ หรือว่าตัวของ Harmony โอ เอส ใช้เองนะครับ
อืม
ต่อจากวันที่ แปด พฤษภาก็วันที่ เก้า พฤษภานะครับ คือขยันออกมากนะฮะ วันที่ เก้า พฤษภาเนี่ยก็จะเป็น Bureau of Industry and Security นะครับ บี ไอ เอส นะครับ Bureau of Security and Security นะครับ แล้วก็ Export Administration Regulations อี เอ อาร์ นะครับ ซึ่งสองหน่วยงานนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสอง Toolbox นะครับ ของการทำนโยบายด้านสงครามการค้าของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับ เขาก็เพิ่มบริษัทเข้าไปอีก สามสิบเจ็ด บริษัทใน Entity List นะครับหลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินชื่อใช่ไหมครับ
อืม
Entity List ก็คือเอ่อชื่อของ list นะครับ ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยบอกว่า บริษัทต่างๆเหล่านี้เนี่ยอเมริกาห้ามซื้อขายด้วยนะครับ จากเดิมมีอยู่ หกร้อยสามสิบเก้า บริษัทนะครับ เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคมก็เพิ่มเข้าไปอีก สามสิบเจ็ด บริษัทนะครับ โดย สามสิบเจ็ด บริษัทเหล่านี้เนี่ยนะครับ ก็โอ้โหยาวมากนะครับ มีหลายหลายชื่อมากๆนะครับ แต่ว่าสาเหตุหลักๆเลยเนี่ยนะครับ ที่เขาบอกว่าไม่ให้ที่เขาบอกว่าจะต้องมีการ ที่จะต้องมีมีการทำเรื่องนี้นะครับ ที่ทำให้เขาต้อง ใส่เข้าไปใน entity list เนี่ยนะครับ ก็เป็นเพราะว่า บริษัทเหล่านี้นะครับ เอาสินค้าที่ขายเนี่ยนะครับหรือเอาสินค้าที่เขาเรียกอะไรล่ะสหรัฐอเมริกาส่งออกไปแล้วบริษัทเหล่านี้รับแล้วพอบริษัทเหล่านี้รับไปปุ๊บที่อยู่ในจีนเนี่ยดันเอาไปขายต่อให้รัสเซีย
อ๋อ
แล้วรัสเซียเนี่ยดันเอาไปใช้ในเรื่องอาวุธ นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยไม่ขายให้จีนนะครับอันต่อมานะครับก็นี่เป็นสาเหตุเลยนะครับ บี ไอ เอส บอกเลยข้อแรก ship the ยู เอส control item to Russia นะครับ
อืม
ข้อที่สองคือ จีนพยายามที่จะ นำเข้าสินค้าเหล่านี้จากสหรัฐเพื่อไปพัฒนาอาวุธในอุตสาหกรรมอาวุธของจีนและเพื่อไปพัฒนา Quantum Technology Capabilities นะครับก็คือไปพัฒนาเทคโนโลยีควอนตัมของจีนนะครับแล้วก็อันต่อมาก็ คือเหตุผลเพราะว่าไอ้สามสิบเจ็ดบริษัทนี้เนี่ยบางบริษัทมี supply chain ที่ไปเกี่ยวข้องกับการผลิตจำได้ไหมครับ High Altitude Balloon
อ่า
บอลลูนตรวจอากาศขนาดยักษ์
อ่า
ฮะ
ที่ ล่วงละเมิดเข้าไปในน่านฟ้าของสหรัฐเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้ว สองพันยี่สิบสาม นะครับ
อืม
เพราะนั้นเขาก็ไปสืบทราบมาว่าเนี่ยมันมี สามสิบเจ็ด บริษัทนะที่เอาของเขาออกไปแล้วไปขายต่อให้รัสเซีย เอาของเขาออกไปแล้วไปทำพัฒนาอุตสาหกรรมอาวุธ
อืม
เอาของเขาออกไปแล้วไปพัฒนาอุตสาหกรรมเทคโนโลยีควอนตัมแล้วก็เอาของเขาออกไปแล้วก็เคยไปผลิตให้กับเอ่อ supply chain ที่เกี่ยวข้องการทำบอลลูนตรวจอากาศในวันนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ใส่เข้าไปอีกสามสิบเจ็ดบริษัทที่มีการห้ามซื้อห้ามขายนะครับแล้วก็ระลอกล่าสุดนะครับก็คือวันที่สิบสี่พฤษภาคมนะครับสหรัฐอเมริกาก็ใช้มาตรการสามศูนย์หนึ่งใช่ไหมอันชื่อนี้เรา
อืม อืม
ได้ยินบ่อยๆนะครับสามศูนย์หนึ่งก็คือการขึ้นภาษีอัตราภาษีนำเข้าสินค้านะครับที่จะเข้าไปในสหรัฐตามกฎหมายการค้าใช่ไหม Trade Act หนึ่งเก้าเจ็ดสี่นะครับโดยสินค้าเฉพาะเจาะจงเลยนะครับว่าถ้ามาจากจีนและเข้ามาในสหรัฐจะถูกจัดเก็บภาษีเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยสินค้าที่เขาพูดถึงกันเยอะๆเลยนะครับก็คือ
อืม
ไม่น่าเชื่อนะครับในสหรัฐอเมริกาตลาดถุงมือยาง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นำเข้าจากจีนนะฮะ
อืม
โห
เพราะนั้นในอเมริกา คือร้อยคู่เนี่ยเก้าสิบห้าคู่นำเข้าจากประเทศจีนเพราะฉะนั้นก็จัดไปนะครับภาษีเดิม เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ขึ้นภาษีใหม่เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แทนนะครับเพราะฉะนั้นก็จะจะเกิดขึ้นเต็มที่ในปีสองสิบในปีเอ่อในอีกสองปีข้างหน้านะครับในปีสองพันยี่สิบหกนะครับ
อืม
อันต่อมานะครับที่คนดูกันเยอะก็คือตัวของ แบตเตอรี่ลิเธียมสำหรับยานยนต์ไฟฟ้าครับเพราะแบตเตอรี่ลิเธียมสำหรับยานยนต์ไฟฟ้าสำหรับของจีนที่อยู่มี market share ในอเมริกาเนี่ย หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ยานยนต์ไฟฟ้าที่อยู่ในอเมริกาสองในสามเนี่ยใช้แบตเตอรี่ลิเธียมจาก
แบตเตอรี่แต่แบตเตอรี่หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยเหรอครับ
ใช่เพราะฉะนั้น ภาษีเดิม เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ขึ้นใหม่เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีผลทันที
อ้อ
ฮะอันนี้ทันที
นะครับอ่ะอันต่อมาอันนี้คล้ายๆคล้ายๆถุงมือยางนะครับคราวนี้เป็นหน้ากากอนามัยหน้ากากอนามัยเนี่ยที่มีส่วน
ค่ะ
แบ่งตลาดในสหรัฐอเมริกาประมาณหนึ่งในสาม สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นอเมริกาก็บอกว่าต้องปกป้องพวกเขาเพราะฉะนั้นจากเดิมภาษีนำเข้า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ขึ้นเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อื
นะครับ
โอ
ม
ยานย้นต์ไฟฟ้ายานยนต์ไฟฟ้าตอนนี้ยานยนต์ไฟฟ้าใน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 สหรัฐเนี่ยไอ้พวกยี่ห้อจีนที่ดังๆในประเทศไทยเนี่ยยังเจาะตลาดไม่ได้นะครับ
ฮะ
มีส่วนแบ่ง market share ในตลาดแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองแต่ว่า อเมริกาบอกว่าเฮ้ยแต่มันมีโอกาสที่จะแซงได้เพราะฉะนั้นยานยนต์ อี วี ที่จะนำเข้าจากจีนเข้าสหรัฐเดิมเสียภาษีคันละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ขอขึ้นใหม่เป็นคันละ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ละกัน
อืม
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 เอาก็เรื่องเหล่านี้มันก็
ในขณะ ที่ชิ้นส่วน
ครับ
ฮะ
ชิ้นส่วนยังไงฮะ
ชิ้นส่วนแบตเตอรี่ที่ไม่ใช่ลิเธียม มีส่วนแบ่งเมื่อกี้นี้ไอ้ไอ้แบตเตอรี่ลิเธียมมีส่วนแบ่งตลาด หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ฮะ
แต่ว่าส่วนแบ่งของแบตเตอรี่ที่ไม่ใช่ลิเธียมมีส่วนแบ่งหนึ่งในสามก็คือจริงๆสรุปตลาดแบตเตอรี่ใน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 สหรัฐอเมริกาเนี่ยเกือบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มาจากจีนนะครับ
อืม
อืม
เอ่อก็ขึ้นภาษีเหมือนกันจาก เจ็ดจุดเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันซึ่งแน่นอนนะครับทั้งหมดนี้ก็ ขัดแย้งกับหลักการของ ดับเบิลยู ที โอ ครับ
ค่ะ
อืมเอาแล้วอย่างนี้มีใครจะไปร้องเรียนเขาว่าเขาขัดแย้งกับ
อืม
ดับเบิลยู ที โอ แล้ว ดับเบิลยู ที โอ จะมาอ่าไกล่เกลี่ยหรืออะไรยังไงไหมครับ
ก็ก็ถ้าเกิดเป็นประเทศใหญ่ทำแบบนี้ส่วนใหญ่ก็คือในในสหรัฐอเมริกานี่มันมีใน ดับเบิลยู ที โอ มันมี กลไกระงับข้อพิพาทอยู่นะครับ
อืม
ซึ่งก็แน่นอนบริษัทที่เขาคิดว่าเขาได้รับผลกระทบเขาก็ไปไปดำเนินการเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าทีนี้เนี่ยพอแบบนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร สิ่งที่เราเห็นแบบนี้ก็คือเดี๋ยวเราก็จะเห็นมาตรการเกลือจิ้มเกลือจากจีนตอบกลับ
อืม
อ่าเพราะนั้นถ้าสหรัฐแรงมาเดี๋ยวจีนก็จะแรงกลับ
จีนจะแรง
เพราะฉะนั้นนั่น
อาจารย์จีนจะแรง
ในแง่ไหนได้บ้าง
แปลว่าอะไรนั่นแปล
ไงอาจารย์
คะอาจารย์คะ
ใช่อาจารย์ครับแล้วตรงเนี้ยมันก็ขัดแย้งกับการที่บอกโอ้เราต้องจะใช้แบบไปพลังงานสะอาดนู่นนี่นั่นโน่น
อืม เกลือจิ้มเกลือที่จีนจะทำกับสหรัฐ
ใช่ถูก
อืม
บ้างคืออะไรคะอาจารย์ที่คาดว่าจะเป็นไปได้
ก็แน่นอนนะครับสหรัฐเองก็ลองลองนึกภาพดูว่าสหรัฐเองอ่ะอย่างเช่นถ้าเกิดว่าคุณทำในเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้าใช่ไหม
อืม
หนึ่งในโรงงานขนาดใหญ่ที่สุดของ บริษัทยานยนต์ไฟฟ้าที่ยอดขายสูงที่สุดในสหรัฐอเมริกาก็คือเทสลา
อ่า
อ่า
ซึ่งโรงงานก็อยู่ในเมืองจีน
เทสลา โรงงานที่เขาเป็น hyper factory เนี่ยนะครับใหญ่ที่สุดในโลกสามแห่งใช่ไหมคือที่เซี่ยงไฮ้ที่เท็กซัสออสตินแล้วก็ที่เยอรมันซึ่งที่เยอรมันเนี่ยยังเปิดไม่ได้ครับสร้างก่อนใครเลยแต่ยังเปิดไม่ได้เพราะว่าติดเรื่องสังคมติดเรื่องสิ่งแวดล้อมติดเรื่องโน่นนี่นั่น
อืม ค่ะ
ที่เท็กซัสออสตินเองก็ยังได้ไม่สุดใช่ไหมครับยังไม่เต็มสายพานการผลิตในขณะที่จีนเนี่ยสร้างเสร็จเร็วแล้วก็เปิดแล้วก็กลายเป็นโรงงานหลัก เพราะฉะนั้นก็ลองนึกภาพดูว่าอย่างนั้นเทสลาจีนก็คงจะต้องเจอคล้ายๆกันนะอย่างเช่นห้ามนำเข้าชิ้นส่วนจากสหรัฐ
ค่ะ อ
อ่า
จะเกิดอะไรขึ้นถูก
ืม
แล้วจะไปประกอบกันยังไงต้องกลับ
ต้องไหม วิธีการตอบมันก็จะเป็น ก็ก็คุณอยากประกอบในจีนคุณก็ใช้ชิ้นส่วนในจีนให้หมดสิ
อ่า
เหล่านี้เป็น
อ๋อ
เอาแล้วอย่างนี้มันจะไปไปเร่งให้จีนเขายิ่งพัฒนาอะไรทางด้านนั้นไหมครับอาจารย์
ถูกไหมครับเพราะ ใช่ถูกต้องเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วนักวิชาการส่วนหนึ่งก็มองว่ายิ่งคุณยิ่งบีบอะ
อืม
ก็ยิ่งทำให้จีนโตหรือเปล่า
ค่ะ
เพราะว่าอย่าง
เพราะจากเดิมที่จีนที่จะผลิตทุกอย่างถูกต้องไหมเขาก็พึ่งพาสหรัฐอย่างเช่นจีนไม่มีการผลิตชิปคอมพิวเตอร์ใน ขณะที่
ค่ะ
เล็กกว่าสิบนาโนมิเตอร์เลยในอดีต
อืมฮึฮึฮึ
เขาผลิตแต่ชิปขนาดใหญ่ๆใช่ไหมยี่สิบนาโนมิเตอร์สิบแปดนาโนมิเตอร์เนี่ยเพราะว่าเพราะว่าเขามองว่าไอ้ชิปเล็กๆเนี่ยก็อยู่ใน
ค่ะ
supply chain ของทั้งโลกไงต้นทุนมันสูงมากถ้าผลิตเองเพราะฉะนั้นก็ outsource ให้ไต้หวันผลิตไหมอย่างนี้เป็นต้น
อืม
อืม
นะครับหรือการทำ
อืมค่ะ
operating system อย่างเงี้ยก็ให้ก็เราผลิตมือถือเยอะที่สุดในโลกก็จริงแต่ว่าเอ่อ Android ของ Google มันดีกว่าก็ใช้ของ Google ไง
อืมอืม
อืม
แต่ตอนนี้พอคุณบีบเขามากๆต้องผลิตหงเมิ่งของตัวเอง
ค่ะ
พอคุณบีบเขามากๆเขาก็ต้องไปพัฒนาชิปคีรินของเขาเองนะครับเพราะนั้น
อืม
อืม
ในที่สุดแล้วเนี่ย พูดถึงศักยภาพลองนึกภาพดูว่า ตลาดในประเทศจีนขนาด หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคน
อืม
แล้วปีปีหนึ่งเนี่ยคนเข้าเรียนมหาวิทยาลัยในสายที่เรียกว่า STEM อ่ะ Science Technology Engineer Mathematics ในจีนมันเยอะขนาดไหนถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
อืม
เพราะนั้นในอดีต ไม่ใช่เขาทำไม่ได้เขาถึงไม่ทำ
อือฮึ
แต่เขาเลือกที่จะไม่ทำ
อืม
แต่ตอนนี้มันเลือกที่จะไม่ทำไม่ได้ไงเพราะฉะนั้นเ
ไม่ได้ละมันต้อง
ค่ะ
ขาก็ต้องทำ
ทำ อืม
ค่ะ มีรายงานล่าสุดค่ะอาจารย์คะ
ใช่
คือเมื่อวานเห็นพอดีเลยค่ะรัฐบาลจีนประกาศที่จะฉีดอัดฉีดเงินนะคะจำนวนมากถึง
อืม
สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐเข้าไปในอุตสาหกรรมชิปแล้วค่ะ
ชิปแล้วอ่าแล้ว
อ่า
ใช่เพราะนั้น
อย่างเมื่อกี้เนี่ยครับข่าวที่เรานำเสนอครับว่าไอ้หมาหมาที่เป็น ลาดตระเวนแล้วก็ยิงปืนได้เขาก็ก้าวหน้าไปกว่าทางอเมริกาไปแล้ว
ใช่เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันก็คือการการตอบโต้อย่างกรณีไอ้ สี่หมื่นเจ็ดพัน ล้านเนี่ยครับก็คือ
อืม
อ่า
การตอบโต้ Science Chip Chip and Science Act ของสหรัฐอเมริกาถูกต้องไหม
ค่ะ
ที่จะใส่เงินเข้าไป สองพัน ล้านในการที่จะดึงให้อุตสาหกรรมชิปเนี่ยกลับไปอยู่ในสหรัฐอเมริกาอย่างนี้เป็นต้น
อืม
ครับ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นมาตรการที่แบบโอเคคุณแรงมาฉันก็แรงกลับแบบนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ถามว่าคุณแรงมาฉันก็แรงกลับเนี่ยเหตุผลทั้งหมดมันเป็นเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
security ล้วนๆเลยอะ
อืม
ในขณะที่นักธุรกิจเขาเขาอยากได้ไหมอะนักธุรกิจอเมริกากล้าทิ้งตลาดจีนไหม
อืม
นักธุรกิจจีนก็
อืม
กล้าทิ้งตลาดอเมริกาไหม
ค่ะ
อืม
นั่นคำตอบก็คือไม่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นทั้งสหรัฐอเมริกาทั้งจีนเองก็ต้องหาประเทศที่สาม
อืม
ค่ะ
อืม
ที่สามารถที่จะใช้เป็น เข้าไปในอีกประเทศหนึ่งได้
เอาล่ะ
อ๋อหวยอย่าไปตกที่ใคร
ดังนั้นจึงไม่ใช่ ที่เราจะ
<laughs> มาตกที่เราหวยมาออกที่เราไหมครับอาจารย์
ก็ก็จำนวนมากนะครับ อย่างเช่นอย่างไอตัวมาไอไอไอสิ่งของที่ที่จีที่อเมริกาใส่เข้ามาเป็นมาตรการกีดกันเยอะๆ อย่างเช่นเอ่อไอตัวแผงวงจรที่จะใช้ในเรื่องของโซลาร์เซลล์อย่างเงี้ยนะครับเอ่อภาษีขึ้นไปเลยสองเท่านะครับเพราะฉะนั้นโรงงานพวกนี้ก็ย้ายมาตั้งในเวียดนามตั้งในไทยมากยิ่งขึ้น
ค่ะ อืม
นะครับ
อืม
ในขณะที่ภาษีที่มันเพิ่มขึ้น สามเท่าสี่เท่าเนี่ยสำหรับเหล็กสำหรับอลูมิเนียมสำหรับอุปกรณ์ทางการแพทย์เหล่านี้เนี่ยก็แน่นอนมันก็มีแนวโน้มจะย้ายมาตั้งในประเทศอาเซียนมากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ
นอกจากประเทศอาเซียนแล้วนี่อีกที่หนึ่งที่นักลงทุนจีนไปในระยะหลังมากๆเลยก็คืออเมริกากลางอเมริกาใต้
ค่ะ
อืม
แต่ว่าพอเขาไปอเมริกากลางอเมริกาใต้เนี่ยการเติบโตของเขามันช้ามากเมื่อเทียบกับการที่เขามาในตลาดอาเซียน อาจจะเป็นเพราะว่า background ทางด้านสังคมวัฒนธรรมเขาไปทางฝั่งนู้นแล้วเขาเจอ culture shock เยอะถูกต้องไหมครับ
อะฮะ
ฮะ
แต่ณตอนเวลาเราพูดถึงในอาเซียนเองเนี่ย อาเซียนมันก็ต้องแข่งกันด้วยนะ ว่าใครจะสามารถดึงเงินลงทุนเหล่านี้ได้เร็วได้ง่ายกว่ากันนะครับ
ค่ะ
อืม
ถ้าไปดูถ้าไปดูตัวเลขเนี่ย เราก็จะเห็นเลย ว่าประเทศที่ทำได้เก่งมากๆนะครับ แล้วก็ทำให้ สัดส่วนของการเกินดุลทางการค้าของเขาเนี่ยพุ่งนำเลยก็คือต่อระหว่างเขากับสหรัฐนะก็คือแน่นอนนะครับ
อืม เวียด
อันดับหนึ่งก็คือเวียดนามนะครับ
เวียดนาม
อืม
อันดับสองคือประเทศไทยนะครับ
อืม
ค่ะ
อันดับสามคือมาเลเซีย อันดับสี่กัมพูชานะครับ แล้วก็อันดับห้าคือฟิลิปปินส์นะครับ
อืม
อืม
เพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่าสิ่งที่มันต่างกันก็คือ ถึงแม้เราจะมีมูลค่าการเกินดุลของเรากับสหรัฐเนี่ยเป็นอันดับสองรองจากเวียดนามก็จริง แต่ของเราเนี่ย มันเป็นกราฟแบบหัวค่อยๆคว่ำลงครับ
อ้าวโอ
ค่ะ
้
ในขณะที่
เรื่องนี้ต้องต้องมาต่อกันสัปดาห์หน้าแล้วล่ะครับหูข้ามครั้งตอนนี้กำลังดุเดือดเลย
เวียดนามกัมพูชาเขาขยายใหญ่ขึ้น
ฮะ ครับ
ค่ะ
ครับ
เขากำลังเขากำลังเชิดหัวขึ้นของเราดันหันหัวลง
นั่นหัวหัวลงอ่ะ